ค่ะสำหรับงานวันนี้ค่ะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ วันนี้ก็เป็นงานเปิดตัวเอ่อเป็น product line ใหม่นะคะ ใน line ของ Revitalift นะคะ คือ Revitalift Clinical Series ค่ะ ก็คือเป็นแบบว่าจึ้งเหมือนไปคลินิกอะไรประมาณนี้ ใช่ค่ะ
ครอบครัวใหญ่ขึ้นด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ครอบครัวใหญ่ขึ้นด้วยค่ะ วันนี้ก็ยินดีค่ะที่เอ่อได้คุณแป้งนะคะ มาเป็นส่วนหนึ่งของเอ่อครอบครัว L'Oreal Paris ค่ะ สมมงมากรู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ
พี่ชมฝากหน่อยละกันค่ะพี่ชมฝากฝากเลยฝากฝาก
ฝากเลยครับ
ฝาก Product ใช่ไหมคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ ก็อยากให้อยากให้ได้ลองกันค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็เรียกว่าเป็นเป็นเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยเนาะซึ่งเราต้องอัปเดตค่ะ เวลามีอะไรใหม่ ๆ มาเราต้องอัปเดตค่ะ แล้วก็ สาม ตัวนี้เขาเออตัวนี้นี่เขาก็จะมีเอ่อสามส่วนประกอบหลักที่จึ้งมากๆนะคะ คือ Pro Retinol Retinol ก็ทุกคนก็รู้จักอยู่แล้วเนาะว่าคืออะไรแต่ว่า Pro Retinol อันนี้ก็คือเป็นเรียกว่าเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของทาง L'Oreal Paris เลยนะคะ แล้วก็มี dipeptide ก็จะช่วยในส่วนของความหย่อนคล้อย ยกกระชับขึ้น แล้วก็มีวิตามิน ซี จี ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็ประมาณนี้ค่ะ
เออ
<laughs>
แม่นะขออนุญาตถาม
ค่ะ
On the way พี่ชมหน่อยค่ะ
ครับผม
อ่าพี่น็อตค่ะ
แต่ตื่นมาก
แขกรับเชิญคนนี้
แตกตื่นเหรอคะ
ทำไมเขาตื่นเต้นขนาดนั้นครับแม่
ใครตื่นเต้น
พี่น็อตดูแบบตื่นเต้นดูเก่งไปหมดเลยเวลาเจอแม่ในฐานะพิธีกร
มันก็แปลกๆมาก็แบบว่าคุยกัน ต้องมาคุยกันให้คนอื่นดูต้องมาคุยกันให้คนอื่นฟังอะไรเงี้ยก็แปลกๆนะคะเออ
เออ
พูดถึงการท้าบทามครับแม่มาได้มาจากพี่น็อตทำไมถึงเขาปัก
ค่ะ คือตอนแรกก็เป็นเอ่อทางทีมงานเขาก็บอกมาว่าเอออยากให้คุณน็อตมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ารายการเราก็พูดเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรเงี้ยอยู่แล้ว แล้วแกก็ก็เป็นคนหนึ่งที่มีไลฟ์สไตล์ที่สนใจมาทางนี้ก็อยากให้มาแชร์ประสบการณ์
ชวนยากไหมคะชวนยาก
ไม่ยากค่ะ
ตัวแม่ตื่นเต้นเองด้วยไหมครับ
ก็ด้วยมันฮาๆปะ
ใช่ชาวชาวเน็ตแซวว่าแบบทำไมพี่กรณ์ดูเขินๆแล้วก็ตาเป็นประกายมอง
มัน มันตลกอ่ะ เออก็แรกๆมันก็ตลกอ่ะ มันแบบว่า
ยังไงนะ
มันต้องคุยแล้วมันก็ต้อง ก็พยายามคุยให้แบบ มันดูเป็นมืออาชีพอะเนาะ
เออเบื้องหลังแม่จี้เขาไหมครับในการตอบคำถามแต่ละคำถามเพราะดูพี่น็อตตอบเก่งๆเวอร์
ก็ไม่จี้หรอกค่ะ ไม่จี้หรอก แต่ว่าคิดว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเอ่อเรื่องจริง ๆ เรื่องของสุขภาพเรื่องของเอ่อการดูแลตัวเองอะไรพวกเนี้ยมันเป็น มันมีเรื่องของความเชื่อเรื่องของศาสตร์นั้นศาสตร์นี้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ก็จะค่อนข้างจะก็จะแบบจะจะค่อยจะค่อนข้างจะคิดก่อนพูดกันนิดนึง
มันเป็นสิ่งที่คุยกันอยู่แล้วด้วยไหมคะกับการแลกเปลี่ยนเรื่องสุขภาพกันเพราะต่างคนต่างไปหาข้อมูลกันมาแน่นเหมือนกัน
ก็จริงๆก็คือพอกันค่ะว่าชมว่าส่วนหนึ่งที่ชมมาทำ
อืม
On the Way เนี่ย ก็เพราะว่ามันก็เป็นความสนใจของเราในการที่เราแบบสนใจสายเนี้ยกันอยู่แล้ว อย่างที่บอกคือคุณอย่างที่แกพูดในรายการนะเนาะก็เริ่มจากที่มีคุณพ่อป่วย แล้วก็จะมาช่วงโควิดที่เหมือนว่างแหละ ก็จะศึกษากันจริงจัง แล้วก็เอ่อชมก็จากพ่อป่วยด้วย แล้วก็เหมือนตอนที่พยายามท้องน้องเกลก็ เหมือนไม่ท้องสักทีก็เลยเริ่มมีเกิดความสงสัยในเอ่อสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยของตัวเองเนี่ยค่ะก็เลย ก็คุยกันอยู่กันก็อยู่บ้านก็จะเนี่ย แบบส่งคลิปแลกคลิป เจออะไรก็จะก็จะเป็นเรื่องที่คุยด้วยกันตลอดเวลาอยู่แล้ว จนเออเหมือนพี่วูดดี้เขาก็มาที่บ้านแล้วเขาก็มาเห็นว่า เออไอสองผัวเมียเนี่ยมันแบบว่า <laughs> มันวันๆก็คือพูดกันแต่เรื่องนี้อะไรเงี้ยคือแบบว่าเป็นเป็นแบบ เป็น เป็นคนที่สนใจเรื่องนี้จริงๆค่ะ แล้วพอแกทำช่องไลฟ์ดอทอ่ะเขาก็เลยมาชวนชมว่าเออมามาทำไหมอะไรเงี้ยชมก็อยากทำเพราะว่าก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้มาเจอทั้งคุณหมอทั้งผู้เชี่ยวชาญ หรือว่าอาจจะเป็นคนอื่นๆที่สนใจเรื่องนี้เหมือนกัน แล้วก็
ครับ
มาแชร์ เหมือนแบบทุกเดือนเราก็จะได้มาเจอคนที่ อาจจะมาจากศาสตร์นั้นมาจากศาสตร์นี้เห็นด้วยบ้างไม่เห็นด้วยบ้างแต่ว่าก็มาแชร์ข้อมูลอะไรเงี้ยก็เหมือนเราก็ได้อัปเดตได้ได้ความรู้อะไรอย่างเงี้ย
แฟนรายการก็
หลายคนก็แปลกใจเหมือนกันกับปาร์ตี้ของพ่อน็อตที่แบบช่วงชีวิตที่แบบหนักหน่วงอะไรขนาดนั้นพ่อ
จะบอกว่าที่เล่าในนั้นคือยัง
ยังน้อยเหรอคะ
ยังน้อย
แต่พี่น็อตก็ดูกักๆไหมครับพี่ชมเพราะว่าเขากลัว
เสี้ยวหนึ่ง
เขากลัวดราม่าน่ะเขาดูเกรง
ดราม่าป่ะเพราะว่าเขาแบบตอบคำถามเลยเขาก็แบบมีความแบบ
ก็อย่างอย่างที่ชมบอกอะค่ะว่า
บาง
เออ คือถ้าคนที่สนใจเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะ ก็จะรู้ว่า มันมีหลายบ้านมีหลายศาสตร์ นะอย่างที่เราคุยกันในรายการอะเนาะว่า ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมันเยอะมากแล้วก็เหมือนกับคุณหมอคนนี้ อาจารย์คนนี้คือไม่ใช่เฉพาะในเมืองไทยนะในต่างประเทศด้วย ก็จะมีความเชื่อ ว่าทำแบบนี้อายุยืนทำแบบนี้ดีทำอย่างเงี้ย มากมายแล้วเราไม่ใช่ เรามาแชร์ในสิ่งที่ว่าเรา เราเหมือนเราได้ฟังมา เราก็เป็นประชาชนตาดำๆคนหนึ่งที่
เออ
เราก็หาข้อมูลแล้วเราก็ได้มาทดลองกับตัวเอง ก็จะพูดก็จะพยายามย้ำว่ามันเป็นในมุมของเรา แต่เราเราทำแบบนี้ เราทำอันนี้แล้วเราได้ผล เราทำอันนี้แล้วเราไม่ได้ผลอะไรเงี้ยค่ะก็จะต้องเน้นนิดนึงเพราะว่าก็ก็ต้องออกตัวว่า ชมเองก็ก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญอะไร แต่ว่าเป็นแค่คนหนึ่งที่สนใจแล้วก็มานั่งตรงเนี้ยแล้วก็อยากคุยกับ เอ่อคนที่มีความรู้แล้วก็มาแชร์กันอะไรเงี้ยแค่นั้นเอง
ครับ
แฟนแฟนรายการเขาก็แซวว่าเหมือนมาดูคนจีบกัน
<laughs> ไม่ได้จีบกันเลยแหม
บอกว่าพิธีกรตกหลุมรักแขกรับเชิญหรือเปล่า
มันมุ้งมิ้งอยู่นะแม่
ค่ะ
พิธีกรตกหลุมรักแขกรับเชิญหรือเปล่า
มันดูออกเลยขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ย
แม่แต่มันไม่ได้
สายตามันเป็นประกายค่ะแม่
มันไม่ค่อยเห็นมุมน่ารัก
<laughs>
ๆมันมีความเขินมีความเขิน
อย่างนี้ของแม่ผ่านออกสื่อ
มันก็เขินแหละเพราะมันแปลกอะเหมือนมาคุยกันแล้ว แล้วบรรยากาศวันนั้นในในสตูดิโอมันก็ไม่เหมือนทุกวันอะมันก็เหมือนทุกคนแบบ เออก็เขินแหละ
จับจับเออ
เออ
เขินแหละอืม
มันมีซ้อมคำถามกันก่อนนอนไหมครับพี่ชม
ให้กี่คะ
ไม่ได้ซ้อมคือจะมีทีมงานที่เขาอ่ะเก็บข้อมูลแบบว่าส่งคนมาสัมภาษณ์แกแล้วก็ก็จะมี bullet point ประมาณนึงแต่ว่าตัวชมเองอ่ะก็จะมี มีข้อที่ก็อยาก
อยากรู้อ่า
อยากอยากคุยอยากถกกับแกเนี่ยค่ะ
อืม
ด้วย
ให้ให้กี่คะแนนครับสำหรับแขกรับเชิญคนนี้สำหรับตัวในฐานะพิธีกรเรา
ใช่ โอ้ก็ต้องให้ให้สิบแหละเออ
เอ อสิบเองเหรอไม่ร้อยเหรอแม่
เออร้อยก็ร้อย
แฟนรายการขออีก
ค่ะ
เขาติดใจไหมคะ
ขอขออีกมี อี พี สองอะไรอยากให้มีอีก
เหมือนจะมี อี พี สองนะเหมือนเขาตัดแบบ
ว่าเออ
อ่า
เหมือนเขาตัดแบบ
แต่แล้วแล้วพี่น็อตเขาเขาเช็ค feedback ไหมคะพี่ชมว่าเป็นยังไงบ้างนะกับการออกของเขาการพูดคุยของเขาเรื่องนี้
ก็ก็ก็เหมือนจะพอดีแกอยู่ต่างประเทศตอนช่วงที่ on air ค่ะ แกกลับมาแกก็ถามเป็นไงเป็นไงเอาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออค่ะแต่อ่านคอมเมนต์ก็จะไม่ค่อยพูดถึงเรื่องเนื้อหาในนั้นเท่าไหร่
เออความ
คือ
มาดูพ่ออย่างเดียว
รอ
คอมเมนต์จะแซวใช่ไหมแม่
ใช่ก็จะเป็นแบบเออเติมเน็ตมาดูเขาจีบกันอะไรเงี้ย
เออ
ค่ะไม่ได้จีบกัน
เออ
เออ
ค่าค่าตัวแพงไหมคะแขกรับเชิญคนนี้
เออชมไม่ได้พูดเรื่องค่าตัวเลยไม่แน่ใจว่าแกได้ซองหรือเปล่าวันนั้น
เข้าเข้าใครคะ
เออ
อาจจะมาฟรี
เข้าเข้าพี่น็อตหรือว่าเข้าพิธีกรคะ
โอ้ยชมไม่ได้ยุ่งเลยเออไม่ได้
เออ
ไม่ได้ยุ่งเลย
พี่พี่ชมวางตัวแขกรับเชิญคนต่อไปหรือยังครับ เอาคนในครอบครัวเราเลยไหม
อ๋อ ยังค่ะยังอ่ะก็ คนรู้สึกว่าคิวต่อไปจะเป็นคุณหมอค่ะก็จะเป็นคุณหมอค่ะ
อ๋อ ก็จะไม่ได้เห็นมุมหวานอยู่แล้วเหรอครับ
ถ้า feedback ดีอาจจะมาอีก
โห ไม่มีเรื่องจะพูดแล้ว
<laughs> มันหมดเปลือกหมดแล้วใช่ไหมพี่
หรือว่าต้องสลับกันในพี่น็อตมาเป็นพิธีกร
เออพี่น็อตมาสัมภาษณ์แม่บ้าง
เหรอคะ
เออ
คือคือถ้าย้อนกลับไปคือ
อ่ะนานๆทีนานๆที
อ่า
เออ
คือคนจะชมว่าพี่น็อตอะหล่อขึ้น ทำให้แบบดูดีขึ้นทำให้รู้สึกว่าเออการที่เขามาพูดเรื่องแบบเนี้ยมันแชร์ประสบการณ์แล้วทำให้โลกมันเปลี่ยนแปลงได้จริง
ก็ชมว่าก็อาจจะมีส่วนนะเพราะว่าก็ ผิวพรรณแกอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบคือมันออกมาจากข้างในจริงๆเพราะว่าคือ เราก็รู้ว่าแกเปลี่ยนเยอะมากอะค่ะอ่ะอย่างแรกเลยก็คือแอลกอฮอล์
อืม
นะคะก็ โอ้โหเลิกมาหลายปีมากๆแล้วนะคะแล้วก็เรื่องอาหารค่ะก็ที่เห็นได้ชัดก็จะเป็นเรื่องอาหารที่แกแบบเปลี่ยนแบบจากที่แบบ อยากทานอะไรก็ทานแล้วก็คิดว่าโอ๊ยอันนั้นพี่ทำไม่ได้หรอกอันนี้พี่ทำไม่ได้หรอกอย่างเงี้ยก็ก็กลายเป็นก็อย่างที่แกให้สัมภาษณ์เลยก็คือส่วนมากก็คือทานข้าวบ้านแล้วก็เราก็จะรู้ว่าแหล่งที่มาของอาหารคืออะไรใช้น้ำมันอะไร
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
พี่ชมมีความมีห่วงความหล่อของพ่อไหมครับเพราะว่าหลายๆคนก็แบบว่าอยากจะแบบครอบครองอยากมีแบบอย่างนี้บ้างจังอะไรเงี้ยเราห่วงเขาไหมครับ เอ้ย
เขาฮอตแล้วเราห่วงเขาไหมคะ
เออไม่ได้ห่วงนะคะเออไม่ไม่ไม่ได้ห่วงค่ะค่ะไม่ได้ไม่ได้เอาจริงๆคือไม่ได้เอา
นี่
energy มาคิดเรื่องเรื่องตรงนี้เลยค่ะไม่ไม่ไม่ห่วงอืมไม่มีอะไรต้องห่วง
แม่เพิ่งครบรอบแต่งงาน
ใช่พรุ่งนี้วันที่สิบใช่ไหมค่ะ พรุ่งสิบปีค่ะพรุ่งนี้
เออ
ใช่
หรือว่าหวานที่
ถึงใจสวัสด
ยังไงคะ
เซี่ยงไฮ้ไปแล้ว
มันจะมีอะไรที่
หรือว่าหวานที่เซี่ยงไฮ้ไปแล้วอันนี้จะมีอะไรหวานมากกว่าเดิมไหมครับ
มีอีกไหมคะ
แกก็ถามว่า คือตอนแรกเลยอ่ะคิดว่าปีนี้สิบปีจะจัดงาน
อ๋อ
เพราะว่ามันสิบปีอะเนาะแต่ชมยุ่งมาก ก็เลยบอกแกว่าเออพี่เดี๋ยวสิบสองปีละกันสิบไว้สิบสองปีแล้ว
อ๋อเลื่อนเหรอ
อะไรนะ
เลื่อนเหรอแม่
ก็มันยุ่งปีนี้เป็นปีที่จังหวะแบบยุ่งแบบไม่ได้คาดคิดว่าจะยุ่งขนาดนี้ก็
ก็คงเป็นดินเนอร์ปกติ
ฮะ ใช่แต่ว่าคือทุกปีอ่ะมันจะเป็นช่วงก่อนที่ชมเดินทางไปคาน แกชวนออกก็จะบอกว่าเออพี่อย่ากินเลยจะไปคานแล้ว
อ๋อ
งดแป้ง <laughs> ไม่กินดึกอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ อ๋อ
ที่ที่ตั้งใจจะจัดงานนี่คือจะจัดประมาณไหนคะแม่เหมือนแต่งงานอีกครั้งหรือว่ายังไงคะ
ก็ ก็เหมือนเชิญชวนคนสนิทอะไรเงี้ยค่ะก็เล็กเล็กเล็กๆอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะแบบ มีเพื่อนๆนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยเหมือนเพราะเราเป็นพวกไม่ค่อยจัดอะไรวันเกิดชมก็ไม่จัดแล้วเพราะว่า
ครับ
ขี้เกียจ
อ้าว
เล็กเล็กของพี่ชมนี่คือระดับไหนคะ
เล็กจริงๆก็แบบว่าเล็กๆอะไร
หรือว่าพี่น็อตรอเซอร์ไพรส์หลังจากกลับคาน
เออ
อ่า
ไม่หรอก
แล้วก็จัดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาก็อยากมี
ค่ะ ไม่ค่อยจะเซอร์ไพรส์กันหรอกค่ะเพราะว่าเซอร์ไพรส์ไม่ได้เพราะว่า มันด้วยเรื่องของเวลาเรื่องคิวเรื่องอะไรเซอร์ไพรส์ไม่ได้ค่ะ
ถ้างั้นขออยาก
จะ ค่ะจะทำอะไรต้องปรึกษากันก่อนค่ะ
แต่มันสิบ แต่มันเป็นสิบปีที่เหมาะเหม่งมากเลยนะคะในแบบทุกๆอย่างในชีวิตของพี่ชม ทั้งลูกๆด้วยอะไรอย่างนี้
ก็ ก็ส่วนตัวก็รู้สึกว่ามันก็ ก็ happy อ่ะก็ก็ ก็มันก็เป็นภาพที่ เอ่อ มันอาจจะไม่ได้แบบอู้สมบูรณ์แบบสมแต่ว่ามันก็สมบูรณ์ในในในแบบของเราอืมก็ happy
รู้สึกเวลาผ่านไปไวไหมคะ
ไวมากค่ะก็ <laughs> มันยังจำอะไรได้อยู่เลยอ่ะยังไวมากสิบปีไวมาก
ตัดภาพมาคือลูกสาวแล้ว
ก็ต้อง
ใช่ <laughs> ค่ะ
อ่ะขออนุญาตถามถึงเรื่องคานแล้วกันค่ะพี่ชมปีนี้จะได้เห็นอะไรบ้างคะในคานของพี่ชมเอง
จ้ะ อืมจะได้เห็นอะไรบ้างปีนี้ก็คือจุกๆพูดได้แค่นี้ก่อน
อ่า
โอ
จุกๆใช่
้
กี่ชุดเซอร์ไพรส์ได้ไหมคะบอกได้ไหมคะ
เอ่อ อาจจะต้องนอนดึกหลายคืนนิดนึง
อ๋อเหรอ
ใช่อาจจะต้องนอนดึกหลายคืนนิดนึงก็จุกก็จุกๆค่ะแต่ว่าก็ บอกได้แค่นี้เพราะว่าหลายอย่างยังไม่ได้ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่า
ครับ วางไว้กี่กระเป๋าครับ
นั่นแหละค่ะ เออ
จุกๆอีก
น่าจะไปเอาที่นู่นมากกว่าน่าจะไปเอาใช่ค่ะส่วน
อ๋อ ก็คือไปรอที่
คือพี่พี่พี่
มาก
นู่นแล้วก็
กระเทยคือรอตัดชุดแล้วอะค่ะพี่
ใช่
เออ
ชมคือ <laughs> เขาเลยแบบอยากรู้ว่าจะประมาณไหนจะได้ไปหาผ้าทัน
อืม <laughs> เอาจริงๆว่าชมก็ยังไม่รู้เลย
โอเค
ใช่ชมก็ยังคือเรารู้ว่ามันมีประมาณนี้ แต่ว่าเอ่อ final จริงๆก็คือต้อง ต้องไปดูตรงตรงตรงนู้นตรงหน้างานอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันมีหลายปัจจัยอ่าเพราะว่าเรา คือต้องไป fitting อีกรอบนึงอะเนาะอืมค่ะ
อย่างอย่างในใจของพี่ชมเองความชอบล่ะคะ ชุดประมาณไหนที่รู้สึกว่า เออ น่าจะตอบโจทย์ใน ใน ใน ในปีนี้
ก็ต้องเป็นอะไรที่มันตรงกับ inner เราอะเนาะเออค่ะก็ เอ่อ ถ้าให้เทียบกับปีที่ผ่านๆมา ตอนเด็กๆก็อาจจะรู้สึกว่า แค่รู้สึกว่ามันสวยมันใหญ่มันตะโกนมันจึ้งก็พอแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเป็นเกียรติแล้วที่ที่ที่ เออเรามีโอกาส ได้ใส่แต่ว่า พอเราโตขึ้นมาอีก step นึงเนาะอายุประมาณนึงก็รู้สึกว่า สวยอย่างเดียวไม่พอแต่ว่ามันต้องตรงจริต ด้วยจริงๆต้องตรงจริตแล้วก็ตรงจริตของเรานะวันนี้นะไม่ใช่ตรงจริตของเราเมื่อปีที่แล้วหรือสองปีที่แล้วเพราะว่า บางอย่างในตัวเราอ่ะมันก็เปลี่ยนไปตามเวลาไปตามกาลเวลาอะไรเงี้ยอืม
การทำการบ้านกับ Cannes เองในยุคที่มันมี Social เยอะมากๆอะพี่ชม มันจะมีคอมเมนต์ที่ทั้งดีทั้งลบอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากๆเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
มัน มันหนักใจขนาดไหนกับมัน
เอ่อ หนักใจขนาดไหนคิดว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนน่ะตอนเป็นตอนเด็กๆอ่ะก็ ก็จะอยากเอาใจชาวเน็ตด้วยอ่าแต่ว่าถ้าทำปีนี้เนาะ ก็โตแล้วก็อย่างที่บอกว่าโฟกัสเรื่องว่าให้มัน เอ่อ มันโดนกับข้างมันถูกกับข้างในเราด้วยเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้ถูกใจชาวเน็ตทุกคนหรือเปล่า คือเราต้องไม่ได้เอาตรงนั้นมาเป็นที่ตั้งแต่เราเอาความรู้สึกของเรา เพราะว่า เสื้อผ้ามันก็เป็นเรื่องของการสื่อสารเนาะเวลาเราใส่อะไรที่เรารู้สึกว่า เอออันนี้มันเป็นตัวเรา มันก็ มันก็จะเขาเรียกว่าอะไรมันจะสอดคล้อง harmony มันก็จะสวยงามทั้ง inner ทั้งอะไรเงี้ยมันไปด้วยกันอ่าแต่ว่าถ้ามันไม่สอดคล้องบางทีก็คนก็อาจจะ ก็อาจจะถูกใจบางคนเพราะว่าเออชอบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ นึกออกไหมมันไม่เออมันไม่ถูกข้างในเราแล้วอะไรเงี้ยหรือว่า
มันไม่ถูกจริตกับเรา
ชุดแบบนี้เราอาจจะใส่ได้เมื่อตอนห้าปีสิบปีที่แล้วตอนที่เรา
อ่า
เด็กๆแล้วเรา present มันแบบแบบเนี้ย เออ แต่ว่าณวันนี้มันก็อาจจะ inner มันไม่ได้แล้วหรืออะไรเงี้ยเป็นต้นอืม
เรียกว่าแม่ไปชิวๆแบบไม่กดดันตัวเอง
เออ ก็ไม่เชิงว่าไม่กดดันเพราะว่าชมก็เป็นคนที่ชมเป็น control freak ชมชอบรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
อ๋อ
ชมชอบเห็น ซึ่งตอนเนี้ยชมยังเห็นไม่หมดเลย ชมยังไม่รู้ยังไม่โอเคมันมี plan แต่ว่ามันไม่ได้โชะโชะแล้วเราแบบเป็นคนที่เราชอบ เห็นอะไรแบบ
อย่างนี้
เออเป็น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  control freak อะอยากแบบ อยากพร้อมแบบที่สุดอะไรเงี้ยแล้วพอมันแบบมันยังมีบางอย่างที่มันอาจจะไม่ได้สรุปร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะนิดนึง
ก็รอติดตามกันเนาะ
ฮะ ใช่
เดินทางเมื่อไหร่คะแม่
เออชมไปคืนวันอาทิตย์นี้ค่ะไปปารีสก่อนค่ะ
อ๋อ
อันนี้
เพราะว่าต้องไป fitting
ไปคนเดียวไม่มีน้องน้องไปด้วย
ไม่มี อืม
โอเค
ครับขอบคุณครับพี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ชม